พบกับ KruRa Waverider นะครับในเรื่องแรงที่กระทำต่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าซึ่งเคลื่อนที่ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กนะครับโอเคครับเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างแรงนะครับต้องมี F แน่ๆนะครับอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้านะครับก็แสดงว่าต้องมีสองตัวก็คือ E กับ P E ก็คืออิเล็กตรอน P ก็คือโปรตอนส่วนนิวตรอนไม่เกี่ยวใช่ไหมครับเรื่องนี้ต่อไปครับ ซึ่งเคลื่อนที่คำว่าเคลื่อนที่แน่นอนต้องมีความเร็วนะครับแล้วจากนั้นอยู่ที่ไหนนะครับเคลื่อนที่ในไหนในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กเราเรียนมาแล้วก็คือ B นะครับนักเรียนครับ ในเรื่องนี้นะครับนักเรียน ครูจะข้ามเรื่องทฤษฎีไปก่อนนะครับเราจะมาในเชิงที่ว่านะครับแล้วแรง F ตัวนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แรง F ตัวนี้นะครับจะเกิดขึ้นเมื่อประจุเคลื่อนที่นะครับ ต้องเคลื่อนที่หยุดนิ่งไม่ได้นะครับแล้วเคลื่อนที่ยังไงต้องเคลื่อนที่ตั้งฉากใครตั้งฉากกับใครก็คือความเร็วตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนะครับนี่คือ นิยามของเรื่องนี้นะครับแล้วเมื่อไหร่ถึงจะไม่เกิดแรงล่ะนะครับถ้าเกิดโจทย์บอกมาว่า ประจุอยู่นิ่งเกิดแรงไหมตอบว่าไม่เกิดนะครับ ถ้าประจุหยุดนิ่งนะครับไม่เคลื่อนที่ก็จะไม่เกิดแรงครับ แรง F ไม่มีครับ F จะเป็นศูนย์ทันทีครับแล้วทีนี้ถ้าเคลื่อนที่ขนานล่ะเคลื่อนที่ขนานก็คือมุมเซตาเท่ากับศูนย์องศาระหว่าง V กับ B นะครับทำมุมศูนย์องศานะครับแรงก็จะเป็นศูนย์เช่นกันนะครับแล้วถ้า สวนทางล่ะสวนทางก็คือกรณีที่มุมเซตาระหว่าง V กับ B นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา F ก็จะเป็นศูนย์เช่นกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอ่านโจทย์ว่าข้อใดถูกข้อใดผิดนักเรียนก็ดูเงื่อนไขเหล่านี้นะครับ นี่คือกรณีการเกิด F แล้ว F ตัวนี้จะหาขนาดได้ยังไงนะครับขนาดของ F นะครับ ขนาดของ F ก็คือหาได้จาก F เท่ากับ คิว วี บี โดย F ก็คือแรง Q ก็คือประจุอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างโปรตอนกับอิเล็กตรอนนะครับ V คือความเร็วและ B ก็คือขนาดของ สนามแม่เหล็กนะครับความเข้มของสนามแม่เหล็กและอีกสูตรหนึ่งคือยังไงครับในกรณีที่โจทย์บอกมุมมานะครับเราจะพบว่า ไซน์เก้าสิบ ไซน์เก้าสิบเท่ากับหนึ่งทำไมไม่เป็นคอสล่ะเพราะว่าคอส เก้าสิบมันเป็นศูนย์นะครับมันไม่สอดคล้องกับนิยามในเรื่องนี้ที่บอกว่า V กับ B จะต้องตั้งฉากกันก็คือเก้าสิบองศานั่นเองนะครับตั้งฉากตัวนี้คือเก้าสิบองศานั่นเองอ่าทีนี้นักเรียนครับเราเรารู้แล้วว่าสูตรที่ใช้ในเรื่องนี้ก็คือ F เท่ากับ คิว วี บี คือการหาขนาดแล้วทิศทางล่ะนะครับทิศทางของ F เราจะหายังไงในเมื่อ F มันเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับแล้วเราจะหาทิศทางได้ยังไงการหาทิศทางก็คือหาโดยใช้กฎมือขวานั่นเองนะครับเป็นกฎมือขวาที่เราจะใช้หานะครับโดยเราสังเกตขั้นที่หนึ่งก็คือดูก่อนว่าโจทย์บอกว่า สนามแม่เหล็ก B ไปทางไหน ซึ่งถ้า B ไปทางไหนเราจะหันฝ่ามือไปทางนั้นนะครับ สังเกตดูนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราหันฝ่ามือไปทาง B ขั้นตอนที่สองครับก็คือโจทย์บอกว่าความเร็วไปทางไหนนะครับ ให้เราหันนิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกันไปทางนั้นนะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราค่อยกางหัวนิ้วโป้งขึ้นก็คือขั้นตอนที่สามนะครับ เราจะรู้ทันทีว่าตอนนั้น แรงระหว่างแม่เหล็กกระทำกับประจุเนี่ยสนามแม่เหล็กกระทำกับประจุเนี่ยมีทิศไหนนะครับ ตามรูปก็คือมีทิศชี้ขึ้นไปด้านบนก็คือแกน y ถูกไหมครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะถ้าจะให้ถูกจริงๆนะครับ ถ้าจะให้ถูกจริงๆ มันไม่ใช่แกน y นะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูตาม รูปอันนี้แกน x อันนี้แกน y นะครับ ชี้ขึ้นไปตัวนี้ก็คือแกน z นะครับ นักเรียนครับ เราก็เลยอยากให้รู้ว่าทั้ง B ทั้ง B ทั้ง V ทั้ง F ตั้งฉากกันก็เลยเอามาเทียบกับมุมกล่องนะครับ มุมกล่องอย่างนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ทวนนิดนึงนะครับ ขั้นแรกให้ดูว่า B มีทิศไปทางไหน ขั้นที่สองให้ดูว่า V ตามที่โจทย์มีทิศไปทางไหน สุดท้ายค่อยกางหัวนิ้วโป้งขึ้น หัวนิ้วโป้งจะเป็นตัวบอก F เป็นขั้นสุดท้ายครับ ตามนี้นะครับ ต่อไปครับ เรามาดูครับสัญลักษณ์ของ B ครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ สัญลักษณ์ของ B นักเรียนครับ เรามาดูรูปนี้ครับ จากรูปที่เป็น แสดงทิศของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ เราจะพบว่าเส้นแรงแม่เหล็ก ถ้านักเรียนดูด้านที่หนึ่งนะครับ พบว่าเส้นแรงแม่เหล็กกำลังพุ่งเข้าหากระดาษ ถูกไหมครับ พุ่งเข้า พุ่งเข้า เพราะฉะนั้นกระดาษด้านนี้เราสามารถที่จะเขียนเป็นกากบาท โอเคไหมครับ กระดาษสีเขียวตัวนี้ ถ้านักเรียนเปลี่ยนมุมมองมามองในด้านที่สองครับ คือด้านของหลังกระดาษ ถ้านักเรียนพลิกหลังกระดาษขึ้นมานะครับ นักเรียนจะพบว่าเส้นแรงแม่เหล็กจะทะลุพุ่งออก พุ่งออกนะครับ ถ้าอยู่ในด้านนี้นักเรียนจะต้องเขียนกระดาษเป็นจุดครับ สามจุดนะครับ ซึ่งเราใช้หลักว่าพุ่งเข้าเป็นกากบาท พุ่งออกเป็นจุดนะครับ หรือเราจะมี ทริคในการจำว่าเข้าดอกนะครับ ตัวนี้มองเป็นดอกนะครับ ออกเป็นจุดนะครับ เข้าดอกออกจุดอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับ พอเราได้หลักอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนครับ ก่อนที่เราจะไปคำนวณหาขนาดเรามาหาทิศทางก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ จากรูปที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นกระดาษสีเหลืองนะครับ เราจะพบว่าตัว B มีทิศพุ่งเข้า พุ่งเข้ารู้ยังไงก็มันเป็นกากบาทนะครับ เพราะฉะนั้นฝ่ามือเราก็เลยต้องคว่ำ คว่ำเข้าหากระดาษตามลักษณะของ B นะครับ จากนั้นนะครับ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็กในทิศนี้ นิ้วทั้งสี่ก็เลยต้องเรียงชิดชี้ไปทางเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งกับสองเราเสร็จแล้วใช่ไหมขั้นตอนที่สามขั้นตอนสุดท้ายก็คือนักเรียนจะต้องกางหัวแม่มือขึ้น พบว่าหัวแม่มือมีทิศชี้ขึ้นอย่างนี้เป็นทิศของ F นั่นหมายความว่าเมื่อโปรตอนอนุภาคโปรตอนตัวนี้วิ่งเข้าไปในสนามแม่เหล็กนี้ ในแนวตั้งฉากซึ่งกันและกันนะครับ สนามแม่เหล็กจะออกแรงในทิศชี้ขึ้นตามหัวแม่มือ เพราะฉะนั้นเมื่อโปรตอนเคลื่อนที่เข้าไป โปรตอนก็จะถูกสนามแม่เหล็กดันให้โค้งขึ้นแบบนี้ครับ นะ รูปที่สองครับ รูปที่สองนะครับ ขั้นตอนแรกตามที่เราคุยกันก็คือ เราต้องสังเกตที่ B ก่อนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง B มีทิศพุ่งออก เพราะว่าเข้าดอกออกจุดนะครับ ออกจาก กระดาษ เพราะฉะนั้นฝ่ามือเราก็ต้องหงายออก โอเคไหมครับ จากนั้นนะครับ โปรตอนมีทิศพุ่งเข้าไปในสนามแม่เหล็กในทิศตั้งฉากนะครับ นิ้วทั้งสี่ก็ หันไปทางตัว V ฝ่ามือหันไปทางตัว B สุดท้ายค่อยกางหัวแม่มือออกนะครับ หัวแม่มือที่กางออกจะมีทิศชี้ลง เห็นไหมครับ นี่คือทิศของ F เพราะฉะนั้นรู้ได้เลยว่าโปรตอนที่พุ่งเข้าไปในกระดาษในลักษณะนี้นะ เอ้ยพุ่งเข้าไปในสนามแม่เหล็กในลักษณะนี้จะต้องมีทิศเบนลงตามทิศของ F นะครับ โอเค เรารู้แล้วว่าโปรตอนคิดยังไง ต่อไปครับ เราไปดูที่อิเล็กตรอนนะครับ ในอิเล็กตรอนนะครับได้มีข้อความ แนบท้ายว่า F ของอิเล็กตรอนนั้นจะมีทิศตรงข้ามกับหัวแม่มือนะครับ โอเคครับ เราเข้าใจแล้วว่าการที่หัวแม่มือ ชี้ไปทางไหน F จะต้องตรงข้ามถูกไหม เอาตรงนี้ก่อนครับ เบื้องต้นก็คือเรามาดู B ก่อน B มีทิศพุ่งเข้า มือก็เลยคว่ำเข้า อีกฝั่งหนึ่งครับ B มีทิศพุ่งออก มือก็เลยหงายออกนะครับ จากนั้นดู V ครับ V มีทิศพุ่งเข้าในแนวตั้งฉากตามนี้ นิ้วทั้งสี่ก็เลยเรียงไปตาม V นิ้วทั้งสี่ก็เรียงไปตาม V จากนั้นนะครับนักเรียนครับ แทนที่เราจะเขียนเหมือนโปรตอนครับ โปรตอนนั้น F มีทิศชี้ขึ้นตามหัวแม่มือ แต่อิเล็กตรอน F จะมีทิศชี้ลง รูปนี้ครับ F แทนที่จะไปตามหัวแม่มือชี้ลง แต่ F ของอิเล็กตรอนจะต้องชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นเราเดาได้ไม่ยากว่ารูปที่หนึ่งนะครับ รูปที่หนึ่งอิเล็กตรอนจะต้องโค้งลง รูปที่สองอิเล็กตรอนจะต้องโค้งขึ้น นี่คือการระบุทิศทางของ อนุภาคที่มีประจุในสนามแม่เหล็กนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าสูตรที่เราใช้ก็คือสูตร F เท่ากับ คิว วี บี นะครับ มันมีเหตุการณ์เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ถ้าหากว่าเราปล่อยให้อิเล็กตรอนหรือโปรตอนนั้นเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กต่อไปเรื่อยๆ มันจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ พอมันเป็นวงกลมนักเรียนครับ พอมันเป็นวงกลมแน่นอนว่าอะไรก็ตามที่เคลื่อนที่เป็นวงกลม เราเรียนกลศาสตร์มาเราพบว่าอะไรก็ตามที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมจะต้องอยู่ในกฎของสมการ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็คือการเคลื่อนที่ด้วยแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วในเรื่องนี้ใครทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ คนที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็คือแรง เอฟ บี นั่นเองนะครับ ก็คือแรงไฟฟ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงได้จุดเริ่มต้นของสมการก็คือ เอฟ บี ซึ่งเป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางทำให้อนุภาคที่มีประจุเคลื่อนที่เป็นวงกลม ซึ่งวงกลมก็คือ เอฟ ซี นะครับ แน่นอนนะครับ เราทวนสูตรนิดนึงนะครับ เอฟ บี สูตรเราก็คือ คิว วี บี เอฟ ซี สูตรเราก็คือ เอ็ม วี กำลังสองส่วนด้วย R นะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สอง สูตรเมื่อเรานำมาเท่ากันเสร็จแล้ว แล้วก็จะได้สูตรอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็จะมีการ derive สูตรลงมานะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ารัศมีของการเคลื่อนที่มีค่าเท่าไหร่ เราก็จะใช้สูตรนี้ครับ จากนั้นนะครับตัวท้ายๆที่เราเห็นตัวนี้คือตัว v นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าความเร็วของอิเล็กตรอนที่อิเล็กตรอนหรือโปรตอนที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมอยู่ตอนนี้มีความเร็วเท่าไหร่ ก็ย้ายปริมาณที่เหลือนะครับมาหา v โอเคไหมครับ แล้วก็จะได้ v เท่ากับ คิว บี อาร์ ส่วน m นักเรียนครับ ปริมาณอื่นมันก็จะเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าอะไรก็ตามที่เคลื่อนที่เป็นวงกลม หรือ simple harmonic นะครับ v ตัวนี้เป็น v เชิงเส้นนะครับ สามารถที่จะเชื่อมโยงกับเชิงมุม ปริมาณเชิงมุมได้ดังนี้นะครับอันแรกก็คือ v จะเท่ากับสอง pi f หรือ v จะเท่ากับสอง pi ส่วน t f คือความถี่ t คือคาบใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ v เท่ากับโอเมก้า r โดยโอเมก้าก็คืออัตราเร็วเชิงมุมนั่นเองนะครับ จากนั้นเราเอาสมการที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ไปแทนในสูตร v เท่ากับ คิว บี อาร์ ส่วน m ก็จะได้ปริมาณต่างๆ ดังนี้ครับ เมื่อเอา v เป็นสอง pi f เราจะได้สูตร f ออกมาก็คือ f เท่ากับ คิว บี อาร์ ส่วนสอง pi m เมื่อเอา v เท่ากับสอง pi ส่วน t ไปแทนใน v เราจะได้สูตรขึ้นมาก็คือ t เท่ากับสอง pi m ส่วน คิว บี อาร์ เมื่อเราเอา v เท่ากับโอเมก้า r ไปแทนใน v เราจะได้สูตรขึ้นมาก็คือโอเมก้าเท่ากับ คิว บี ส่วน m นะครับ เราจะกระจายสูตรออกมาได้ตามนี้นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้เราจะอธิบายการใช้กฎมือขวา แล้วก็การสูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณหาปริมาณต่างๆนะครับสำหรับตัวอย่างเจอกันใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ